จ้ารุ่นนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
แม่ เขาบอกให้เจองี้ตั้งแต่แรกกลับมาตั้งนานแล้วขอบคุณ พ่อบุญเลิศครับขออนุญาตครับ
จะเป็นอมตะเพราะวันนี้เลย
ช้าหน่อย การศึกการสงครามเยี่ยงนี้ เมื่อเดินอยู่คนเดียวไม่กลัวอันตรายได้ยังไงกัน ถามหน่อย มีนามว่าอะไร
ฉันมีนามว่ามณีรัตน์
มณีนะ ฉันเอง ให้นามว่าราชบุตรนรสิงห์ ศรีอนุชาของเสด็จพี่นรเศรษฐ์จากแผ่นดินชัยประการ
จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากรู้ หลีกทางไปดีกว่า มายิบหูยิบตาอะไรฮะ
ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันตกเป็นของข้านรสิงห์จนหมดสิ้น ช้างแก้ว ม้าแก้วบัลลังก์แก้ว แต่สิ่งที่ขาดนั่นคือเมียแก้ว ถ้าไม่รังเกียจ พร้อมที่จะเป็นพระมเหสีต่อเรานรสิงห์หรือไม่
สิ่งที่ท่านพูด เห็นที่คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะบัดเดี๋ยวนี้ ฉันมีคนรักอยู่แล้ว มีหนำซ้ำฉันกำลังตั้งท้องด้วย
คนรักเธอเป็นใครกัน
คนรักของฉันให้นามว่าอิสราเอล
ไอ้อิสราเอลนั่น
เป็นแม่ทัพแห่งแพทย์นคร จะกินมันหรือเปล่าเนี่ย
แค้นใจต้องบอกว่าเป็นเมียของอิสราเอล เป็นเมียของอิสราเอล
ใช่
แล้วไงอ่ะ เธอก็น่าจะรู้อยู่ในใจ ว่าเป็นดินชัยนารายณ์ พร้อมกับชัยวัฒนา มันตกต้องอยู่ในกำมือของฉัน ฉันอยากจะได้อะไรก็ได้ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเมียของอิสราเอลฉันก็ไม่รังเกียจ ขอแค่เธอพร้อม ยอมเป็นเมียฉันตกลงไหม
จะบ้าหรือไงเนี่ยปล่อยฉันนะจะกินมัน
เกลียดโกงนะ นี่ จะบอกให้ ตบแบบนี้มันไม่เจ็บหรอก ถ้าตบให้เจ็บ ดู กำหมัดให้แน่นๆแล้วง้างสุดแขน และก็ เหมือนถูกเอามาคัดหมัดบัวขาว เล่นเอา น้องเจ้า หลับจอย อุ้ยขนลุก ขอโทษนะการแสดงนะพี่แอมไม่ถือน้องนะ
เรียกพี่ทำไมนะ กำลังฟินเลย
อ๋อ น้องแอม โอกาสทองแมวบ้า ไม่มีมาบ่อยๆเสร็จแน่ สาวน้อยวันนี้ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องมามัวเล เดี๋ยวไม่ทันไปเพชรบุรี